แบบฝึกหัดที่ 5.2 ข้อแรก ตะกั่วทรงกลม2ลูก ลูกหนึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวเป็น2เท่าของเส้นผ่านศูนย์กลางของอีกลูกหนึ่ง จงหาว่า ปริมาตร ของตะกั่ว ปริมาตร รอเรือเกินมาตัวหนึ่ง ของตะกั่วทรงกลมลูกใหญ่เป็นกี่เท่าของปริมาตรของตะกั่วทรงกลมลูกเล็ก ทรงกลม ลูกใหญ่ต่อทรงกลมลูกเล็ก ปริมาตรของทรงกลม เราจะหาปริมาตรของทรงกลมได้เราจะต้องรู้สูตรถูกไหมปริมาตรทรงกลมสูตรมันบอกว่า4ส่วน3พาย r ยกกำลัง3โจทย์ข้อนี้เขามีทรงกลม2ลูก คือลูกใหญ่แล้วก็ลูกเล็ก โดยที่ เส้นผ่านศูนย์กลาง ของลูกใหญ่เนี่ยเป็น2เท่าของเส้นผ่านศูนย์กลางของลูกเล็ก สมมุติว่าถ้าลูกเล็กรัศมี r ลูกเล็กมีรัศมี r เส้นผ่านศูนย์กลางของมันก็คือ 2r ถูกไหม ในขณะที่ลูกใหญ่มีเส้นผ่านศูนย์กลางเป็น2เท่าของลูกเล็ก ก็คือมีเส้นผ่านศูนย์กลางเป็น 4r เพราะฉะนั้นลูกใหญ่เนี่ยมีรัศมีแค่ 2r เท่านั้น ปริมาตรของตะกั่วทรงกลมลูกใหญ่เป็นกี่เท่าของลูกเล็ก เอาปริมาตรของลูกใหญ่หารด้วยลูกเล็กก็คือ4ส่วน3พาย r ลูกใหญ่คือ 2r กำลัง3หารด้วย ปริมาตรของลูกเล็กคือ4ส่วน3พาย รัศมีคือ2รัศมีคือ r ยกกำลัง3 4ส่วน3พายตัดกันหายไป เหลือ 2r ทั้งหมดยกกำลัง3ส่วนด้วย r ยกกำลัง3 2ยกกำลัง3คือ8 r ยกกำลัง3ก็คือ r ยกกำลัง3เพราะฉะนั้น r ยกกำลัง3ตัดกันหายไปเหลือแค่8เท่า ต่อ8เท่า ปริมาตรของตะกั่วลูกใหญ่ เป็น8เท่าของตะกั่วลูกเล็ก โดยเงื่อนไขที่ว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของลูกใหญ่เนี่ยเป็น2เท่าของเส้นผ่านศูนย์กลางลูกเล็ก โอเค จบแล้ว